สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ เรื่องราวในวันนี้คือเรื่องราวของกีฬาในโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ครับ โอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 จัดขึ้นที่เมืองปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่เพิ่งจบลงไปไม่นาน โดยในโอลิมปิกครั้งนี้มีการแข่งขันทั้งสิ้น 15 ชนิดกีฬา ประกอบไปด้วย 1. Alpine Skiing หรือสกีลงเขา 2. Biathlon หรือทวีกีฬาฤดูหนาว 3. Bobsled 4. Cross Country Skiing หรือสกีข้ามทุ่ง 5. Curling 6. Figure Skating หรือสเก็ตลีลา 7. Freestyle Skiing หรือสกีลีลา 8. ไอซ์ฮอกกี้ หรือฮอกกี้น้ำแข็ง 9. Luge 10. Nordic Combined หรือสกีนอร์ดิกผสม 11. Short Track Speed Skating หรือสเก็ตความเร็วระยะสั้น 12. Skeleton 13. สกีจัมปิ้ง หรือสกีกระโดดไกล 14. สโนว์บอร์ด และ 15. Speed Skating หรือสเก็ตความเร็ว สำหรับเรื่องราวในวันนี้จบลงแล้ว สวัสดีครับ